สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ เที่ยงๆแบบนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ อยู่กับเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งวันที่ยังต้องกังวลในเรื่องของสภาพอากาศที่ยังคงแย่อยู่นั่นเองกับค่าละอองฝุ่นที่ยังสูงปรี๊ดอยู่ในหลายพื้นที่นะคะ
อื ม ค่ะ อืม
ล่าสุดค่ะวันนี้พี่แจ็คเกอรีนของเราตามไปที่กองถ่ายละครแถวแถวย่านปทุมธานีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เหมือนกันนะคะที่ยังมีความอันตรายในเรื่องของฝุ่นละอองอยู่นั่นเองค่ะ
โอ้ย ใช่ฝุ่นเยอะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าบรรยากาศในกองถ่ายวันนี้นะคะมีงานบวงสรวงละครด้วยศิลปินดาราเนี่ย
เขาสวมหน้ากากกันไหม
เดินทางกันมาอย่างคับคั่งเลยนะคะมาเช็คค่าอากาศผ่านแอปพลิเคชันดูเดี๋ยวพาไปดูนะคะว่าค่าอากาศเนี่ยมันจะสูงขนาดไหนนี่ดูผ่านหน้าจอนะคุณผู้ชมยังเห็นความขมุกขมัวเลยนะคะแล้วดาราในกองเนี่ยที่ทำงานกันกลางแจ้งแบบนี้เขามีวิธีในการป้องกันดูแลตัวเองไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แจ็คกะลีนอยู่ที่ Act Studio นะคะ ก็อยู่ที่ตำบลบางคูวัดปทุมธานีค่ะ นี่เราใช้แอปนะคะ Thai Air Quality ค่ะ ตอนนี้วัดค่าอากาศได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็อย่างที่ทราบนะคะ อากาศที่นี่ก็บรรยากาศเป็นอึมครึม แล้วก็มีธูปควันด้วย ถามนักแสดงดีกว่านะคะ พี่ฝนสวัสดีค่ะ พี่ฝนเป็นหนึ่งในนักแสดงนะคะ พี่ฝนนี่หนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ โอ้ย
ค่าอากาศพี่ฝนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตกใจว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนอากาศบ้านเรานี้แบบ
ค่ะอืม
ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็บริสุทธิ์มากๆ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับมันอากาศมันแย่ลงเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
อย่าคิดว่านี่คือหมอกที่แบบแสนบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่นะคะอยากจะเตือนกับ
อืม อืม ค่ะอืม ค่ะ
พี่น้องประชาชนคนไทยด้วย อยากจะให้ช่วยกัน ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง แต่ความจริงก็คือตอนนี้โลกเรามันป่วยแล้วไง
ค่ะ
เขาก็เลยแสดงออกเขาบอกเราแล้ว เขาส่งสัญญาณแล้วว่าเขาไม่สบายนะโลกเขาป่วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาโลกของเราด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ระวังด้วยเสร็จจากนี้เดี๋ยวเราก็ต้องใส่หน้ากากกันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นห่วงพี่ๆทุกคนในกองละครนะคะทำงานกันเสร็จเรียบร้อยถ่ายละครกันแล้วก็อย่าลืมสวมหน้ากากกันด้วยนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยทุกช่วงเบรกเลยอยากให้ใส่กันไว้ตลอดเลยเพราะว่าตอนนี้คืออากาศไม่ดีจริงๆแต่วันนี้ยังพอมีใจชื้นกันนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ ค่ะ
หลายพื้นที่ก็มีฝนตกลงมาบ้างนะคะที่
อา
ประปรายในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแถวๆสมุทรปราการเมื่อเช้าเห็นมีคุณผู้ชมไลน์ผ่านหน้าจอก็บอกว่าฝนตกมาเหมือนกันแล้วก็แถวๆ
อืม บอกว่าอะไร
บีที
อ๋อ
เอส กรุงธนเนี่ยก็บอกว่ามีฝนตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันยินดีมากให้ตกลงมาเยอะๆตกลงมาแรงๆเลยนะคะ
ค่ะ ถ้าฝนจะตกลงมา คือเอาจริงๆนะ การพึ่งพาฝนในตอนนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาปลายทาง แต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ในระยะยาวถ้าเกิดว่าไม่อยากจะให้เกิดมลพิษทางอากาศแบบนี้เนี่ย ก็ควรที่จะดูแลโลกของเราไปพร้อมๆกัน อย่างคุณอ้ำเองเขาก็ได้โพสต์ไว้ใน
ใช่ค่ะ
ไอ จี เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องดูแลโลกของเราด้วยสิ่งเล็กๆ ไม่ทิ้งขยะไม่เป็นที่นะคะ รวมถึงลดการเผาไหม้ แล้วก็ลดการใช้รถยนต์ด้วยอ่า
ใช่ค่ะ